สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer ทุยไม่ใช่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft Brood War Remaster กันอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่ดูภาค สอง ไปแล้วเราก็กลับมาดูภาค หนึ่ง กันนะ อ่าและในวันนี้นะครับอยู่กับคุณรูนบีนะครับ เป็นโปรตอสสีขาวนะที่ฝั่งบนนะครับผมซึ่งเล่นสู้กับคุณเอ่ออะไรนะ สามศูนย์ห้าศูนย์ พี พี นะเป็น Terran ที่ฝั่งสายล่างนะครับ อยู่ใน map Apocalypse เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นะ ขออนุญาตเปิด map ให้เห็นนะ มันจะเป็นประมาณนี้นะ เป็น map ทะเลทรายนะครับผมบริเวณนี้ก็ไปมาหาสู่กันก็จะยากหน่อยนะ อืมสำหรับแบบนี้นะฮะทางเข้าฐานก็จะมีแค่ทางนี้นะครับ กับทางนี้นะฮะ อ่า อ่า ตรงนี้แหละนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนดีๆนะ แต่ว่ามันจะดีอย่างหนึ่งก็คือตรงที่เนื่องจากว่ามีทางเดินเข้าเดินออกแค่ทางเดียวนะ เพราะฉะนั้นการการป้องกันทุยการป้องกันฐานมันก็จะง่ายนะ เออ นั่นแหละครับประมาณนี้นะ อืม ส่วนตรงกลางก็ไม่มีอะไรนะ ตะบองเพชรสายพันธุ์เอเลี่ยนนะ สวยงามดี อ่า ในแมตช์นี้นะก็จะเป็นแมตช์ พี วี ที นะ ก็คือ Protoss ปะทะ Terran นะครับผม ซึ่งตรงนี้ยังไงครับ ลง barracks ก่อนเลยนะ โอเค ก็ต้องลงอยู่แล้วนะ เพื่อเปิด tech นะครับ ส่วนตรงนี้โอ้บ่อแก๊สกำลังจะมานะสำหรับฝั่งสีม่วงนะ ส่วนฝั่งสีขาวตอนนี้ก็ gateway กับบ่อแก๊สเช่นกันนะฮะ อืม แต่ว่าในเกมภาคแรกเนี่ยแก๊สนี่จะมีอยู่แค่บ่อเดียวนะ อ่า ถ้าอยาก ถ้าอยากให้มันมีสองบ่อคุณก็ต้องไปสร้าง map เองนะ เพราะว่า <laughs> อันนี้เนี่ยมันมันเป็น map ที่ทีมงานเขาสร้างอยู่แล้วนะ เป็นทีมงานแบบเขาเขาเรียกว่าอะไรนะทำ map สำหรับการแข่งขันนั่นแหละ เออ นั่นนะฮะ คือการแข่งระดับโลกของเกม StarCraft ภาคแรกนี่ ตอนนี้ก็ยังมี map นี้อยู่นะ แต่ว่ามันมันก็แล้วแต่ว่าเขาจะเขาจะเลือกไปเอ่อไปแข่งไหมนะฮะ ประมาณนี้นะ โอเค และตอนนี้ gateway มาแล้วนะครับ เปิดเป็น Zealot นะ ฝั่งสีขาวนะ แล้วก็ Cybernetics Core ไปสร้างไว้สักไกลเลยนะ ส่วนตรงนี้ Terran เอส ซี วี กดมาเพิ่มแล้วก็มีการ scout นะฮะ ตามสูตรนะครับ โอเค เปิด map เสร็จแล้วขออนุญาตปิดนะฮะ อืม แล้วมันเปิดมุมมองโอเค ประมาณนี้นะฮะ อืม ก็มีการ scout ยังไงก็ต้อง scout อยู่แล้วนะฮะ อืม ตรงนี้สร้างอะไรครับนี่ Terran Factory อู้ ขึ้น Factory อย่างรวดเร็วนะ ตรงนี้ barracks กด Marine มาก่อนเลยนะฮะหนึ่งคน อ่า ตรงนี้ว่ายังไงครับ เอส ซี วี จะแตกไหมฮะเนี่ย โอ้โห Factory กำลังจะเสร็จ โอเค Marine ออกมาได้อยู่นะฮะ มาทันไหมครับ ทันอยู่นะฮะ แล้วตรงนี้ อือหือ ต้องมาซ่อมแล้วยังไงครับ ไม่ทันนะฮะ โอ้โห probe ถ้าไม่ดึง probe หนีนี่มีโอกาสอยู่นะ ที่จะทำทำให้ Factory นี่ถูก delay ไปนะ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ทันนะ probe แตกไปแล้วนะครับ Factory ก็กำลังจะเสร็จนะฮะ โอเค แล้วก็เรียบร้อยครับผม อืม ส่วนฝั่งสีขาวหลังจากที่ถูก deny probe ไปนี่ก็ทำอะไรต่อครับจังหวะนี้ เอ้ย เจอ เอ ส ซี วี เข้ามา Dragoon จัดการยิงเลยฮะ ไม่แตกนะครับผม damage เท่าไหร่ ยี่สิบ อื้อหือ อีกทีนึงนี่คือพังเลยนะฮะ ระเบิดตุ้มยังนะครับ ยังยัง โอเค ไป scout ก่อนนะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีขาวเตรียมลง base สองนะฮะ แล้วสีม่วงยังไม่ตายเข้ามา แล้วก็ยังไงครับสีขาว โอเค กด Nexus ลงมาได้พอดีนะฮะ อื้อหือ มันนิดเดียวจริงๆนะฮะ อ่า ตรงนี้ว่าไงครับ เอาวิ่งสวนกันไปสวนกันมานะตรงนี้ โอเค นอกจากการ scout แล้วนี่ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ การป่วนแนวแร่นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะ ที่เขาเรียกกันว่า harassment นั่นแหละฮะ แล้วตรงนี้ เอ้ย Dragoon กับ Zealot เอ้ย ยังไงครับ เข้าไหมฮะ เข้าไหม เข้าไหม เข้าอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าฝั่งสีม่วงจะสู้ไม่ไหวนะ ต้องดึง Marine หนีนะ Marine เนี่ยสามารถทำการ kiting ได้นะ แต่ว่าในเกมภาคแรกนี้มันจะยากหน่อยนะ เพราะว่ามันมีเรื่องของ อ่า ระบบค้นหาเส้นทางของ เอ ไอ นะ ที่มันไม่เหมือนภาคสองนะครับผม เออ ประมาณนี้นะ อู้ Siege Tank มาแล้วนะฮะ แต่ว่ายังกางไม่ได้นะ อืม มันต้องอัปเกรดก่อนนะฮะ ต้อง research ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ ฝั่งสีม่วงนะครับ research เอ่อ Spider Mine มานะฮะ อืม Spider Mine ก็เกิดจากการที่เอา Vulture ไปวางนั่นแหละฮะ เป็นทุ่นระเบิด ซึ่ง <coughs> Vulture นี่เป็น unit ที่เคลื่อนที่เร็วนะ เหมาะสำหรับการไป scout แล้วก็ไป harass นะฮะ แต่ตอนนี้ฝั่งสีม่วงก็กำลังลง base สองอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ เฮ้ย อะไรแตกเอ่ย อ๋อ เอ ซี วี นะ ฟังจากเสียง นั่นแหละครับ Terran เนี่ย เวลาเล่นสู้กับ Protoss นะฮะ ในเกมภาคแรกนี้นะ การที่ส่ง Vulture ไป harass เนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นมากเลยนะครับ โดนไปดอกหนึ่งโอ้สามดอกนะ ยังอยู่นะ ยังไม่พัง นั่นนะครับ เพราะถ้าหากว่าคุณไม่ไป harassment แล้วปล่อยให้ฝั่ง Protoss แบบฟาร์มจนสร้างกองทัพได้ใหญ่อลังการเนี่ย มันจะลำบากนะ ตรงนี้ปล่อยระเบิดลงมาโดนไปหนึ่งโดนไปสองโดนสามเรียบร้อยครับ ไม่เหลือระเบิดแล้วนะ Vulture ตอนนี้ อื้อหือ ตอนนี้นี่คือ speed ปกตินะ แต่ว่าถ้าหากว่า research นี่เสร็จนี่ก็ โอ้โห มันจะพุ่งเลยนะ Ion Thruster นะ ตรงนี้ฝั่งสีขาวไม่เหลืออะไรกันบ้าน ต้องดึง probe มาไล่ช็อต เพราะว่าตรงนี้นี่กำลังปะทะกันอยู่นะฮะ อือเป็น Dragoon กับ Marine นะ แนวหลังก็มี Siege Tank นะครับผม ตรงนี้ว่าไงฮะ ฝั่ง Spider Mine โอเค เรียบร้อย อืม ถอยออกก่อนนะ ฝั่งสีม่วง ไม่ไหวนะ ไม่ไหว จังหวะนี้ แล้วยังไงครับ โอ้ Command Center กำลังจะเสร็จนะฮะ ของฝั่ง ฝั่งสีม่วงนะครับ สามศูนย์ห้าศูนย์ พี พี นะ ชอบชื่อมากเลยอะ แล้วก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ กด เอส ซี วี มาเพิ่มเติมนะครับ ส่วนฝั่งสีขาวตรงนี้เล่นอะไรครับ อุ้ย Robo แล้วก็มี Observatory ด้วยนะฮะ เอาไว้ปลดล็อกตัว Observer นะ ซึ่งตอนนี้เขาก็กด Observer มาแล้วนะ ตัวหนึ่ง โอเค และตรงนี้ฝั่งสีขาวพยายามที่จะลง base สามนะฮะ จะลงได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ รู้แต่ว่าตอนนี้ที่แน่ๆในฝั่งสีม่วงเนี่ยกระจาย Spider Mine แล้วนะฮะ อื้อหือ แล้ว Spider Mine เนี่ยมันลากครอบไม่ได้ด้วยนะ ถ้าคุณลากครอบอย่างเงี้ยมันจะเลือกได้แค่ตัวเดียวนะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> เออ คือยังไงยังไงเราก็ควบคุมมันไม่ได้อยู่แล้วนะ มันทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ อื้อหือ มีเสียงมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านด้วย ถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ต้องขออภัยนะฮะ รู้ตัวว่าตอนนี้มี Observer ออกมาแล้วนะ อ๋อ Observer นี่สร้างขึ้นมาเพื่อเปิด อ่า ไม่ใช่เปิด เพื่อตรวจจับพวก Spider Mine นะ มันจะ Vision Vision อะไรวะ มันเป็น Detector นะฮะ นั่นแหละครับ เพราะ Spider Mine เนี่ยมันมุดดินแล้วมันเป็นอยู่ในร่องหนนะฮะ ตรงนี้ Dragoon บึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ โอ้โห เข้ามา harass แบบ ดุดันมากเลยนะ ฝั่งสีม่วง ตรงนี้ตัวเก็บแร่สีขาวต้องดึงออกก่อนนะฮะ อื้อหือ ออกมาขึ้นยานขนส่งอย่างนี้นะ โดนไปโอเค ถอยออกก่อนนะฮะ จังหวะนี้ แล้วยังไงครับ อ้อมขึ้นมาบนนี้นะฮะ อื้อหือ เอามีปะทะกันอีกแล้วนะ เอ๊ะ อะไรใครยิงอะไร อ๋อ ยิง Spider Mine นะฮะ เคลียร์ออกไปเลย แล้วตรงนี้ฝั่งสีม่วงก็เข้ามาอีกนะฮะ อื้อหือ ยิง probe ตายไปอีก โอเค ตรงนี้ Vulture มันสู้ Dragoon ไม่ไหวอยู่แล้วนะ ถ้าเจออย่างนี้ยังไงก็ต้องหนีนะครับ เอากลับขึ้นยาน เรียบร้อยนะฮะ หนี หนีไปเดอะทวิหนีออกไปได้สองคันให้อีกคันหนึ่งไม่รอดนะฮะ ซึ่งตรงนี้เหมือนว่าฝั่งสีม่วงจะซื้อเวลานะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเองขึ้น อ่า Vehicle Weapons นะฮะ อ่า นั่นแหละครับ โอเค อัปเกรด เอ่อ อะไรนะ เพิ่ม damage ให้กับยานเกราะภาคพื้นดินนะ ยานพาหนะภาคพื้นดิน พวก Vulture พวก Siege Tank อะไรประมาณนี้นะฮะ อืม อันนี้เนี่ยไม่นับพวกยานอวกาศ เออ ยานอากาศ อากาศยานฮะ ประมาณนั้น แต่ว่าตรงนี้เนี่ยที่แน่ๆ Observer เข้ามาแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าฝั่งสีม่วงเขาเห็นหรือเปล่านะ เออ คิดว่าคงเห็นแหละ แต่ไม่น่าจะสน ทุย ไม่น่าจะได้สนใจนะ ไม่น่าจะสนใจ โอเค โอ้โห วิ่งชิวเลยนะ Research Siege Tank อืม นี่ไง นี่เป็น Research ที่จะทำให้ Siege Tank มันสามารถกางป้อมได้นะ โอเค เรียบร้อยครับผม Research Complete แล้วตรงนี้ว่าไง Spider Mine อีกนะฮะ เออ Spider Mine เนี่ย ตามเนื้อเรื่องนี้ก็เป็นต้นแบบของ Widow Mine ในภาคสองนะ เออ แต่ว่าในเกมภาคสองมันตามเนื้อเรื่องแล้วมันยังมี อ่า Vulture อยู่ไง เออ แล้ว Spider Mine ก็ยังมีอยู่ด้วยนะ แต่ว่าที่แน่ๆนี่คือ ตอนนี้สีม่วงไหลเข้ามาแล้วครับ มายิงแนวแร่ โอ้โห นะฮะ เดี๋ยวไงครับ ก็ยิง probe ตายไป โอ้โห ได้หลายตัวอยู่นะฮะเนี่ย แตกเรียบร้อยครับ เข้ามาสามคัน ถือว่าคุ้มค่านะ และในขณะเดียวกันนะครับ ก็มา drop ตรงนี้เพิ่มด้วยนะฮะ สองคันที่เหลืออยู่นะครับ แตกไปแล้วหนึ่งนะฮะ อือหือ แล้วก็เข้าไป แล้วก็ตูมเรียบร้อยครับ ไม่รอดนะฮะ อือหื ส่วนตรงนี้ว่าไงฮะ Science Facility สร้างเสร็จปั๊บย้ายตำแหน่งเลยฮะ จะไปไหนไม่ทราบนะฮะ ส่วนตรงนี้ Barrack ก็ทำไมบินมาแถวนี้ฮะ อ่า แล้วตรงนี้ว่าไงครับ Observer อ่ายังอยู่นะฮะ โอเค แล้วก็มี Shuttle ยานขนส่งของ Protoss นะครับ มาจะมาส่ง Reaver กับ Zealot นะฮะ ตรงนี้ว่าไงครับ ลงมาปล่อยเลยไหม โอ้โห ปล่อย ผมว่าไม่ไหวนะฮะ ถ้าปล่อยลงไปเนี่ยแตกแน่นอนครับ โดน Siege Tank ยิงนะฮะ ตรงนี้ Charon Boosters อ๋อ เพิ่มระยะ ระยะยิงให้กับจรวดของ Goliath นะฮะ แค่จรวดนะฮะ ไอ้ปืนกลเนี่ยไม่นับนะครับ อ่า ตรงนี้ก็มี Weapon เอ้ย Weapon Upgrade ยังไม่เสร็จเลยนะ แต่ว่าตรงนี้นี่ ฝั่งสีขาวนะ อัปเกรด เอ่อ Gravitic Drive นะฮะ อยู่ไหน อยู่นี่นะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของ shuttle นะ อยู่ไหนอะนี่ไง คือตอนนี้มันช้านะฮะ โอเค แล้วตรงนี้ โอ้โห ฝั่งสีม่วง ฝัง เอ่อ Spider Mine ไปเยอะเลยนะฮะ ตรงนี้ Scarab โอเค แล้วไงฮะ Dragoon ไล่เคลียร์เลยนะครับ โอ้โห แล้วอยู่ด้านล่างด้วยยิงยากนะเนี่ย บางทีก็ยิงพลาดนะฮะ โอเค ได้อยู่ แต่จังหวะนี้ฝั่งสีม่วงก็มี Vulture วิ่งมานะครับ จะเห็นหรือเปล่า เห็น shuttle ไหม shuttle น่าจะเห็นนะฮะ มีการเลี้ยวหลบนะครับผม เผื่อปะทะกันนะฮะ โอเค ข้างในนี่มี Reaver อยู่สองตัวนะ นี่ปล่อยลงมา อุ้ย เกือบนะครับ อุ้ย มือเร็วอยู่นะฮะ จังหวะนี้ แล้วยังไง ส่งไปเลยฮะ เอ๊ะ เห็นได้ไง อ๋อ Observer นะฮะ โอเค อุ้ย ระยะมองเห็นมันไกลอยู่นะเนี่ย เอาจริงๆ ตอนนี้ Dragoon ก็กะจะลงมานะฮะ ไม่ไหวนะฮะ ต้องเข้ามาเคลียร์แล้วฮะ จังหวะนี้ อื้อหือ อ้าว ดึงกลับแล้วนะฮะ โอเค อย่างน้อยกลับมากันบ้านก็ดีนะ แล้วฝั่งสีม่วง โอ้โห ฐานนี่แบบใหญ่มากนะในนี้ Factory หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังเลยนะฮะ โอ้โห เยอะนะครับ เยอะ แล้วตรงนี้ Engineering Bay สร้างขึ้นมาเพื่อปลดล็อกป้อมปืน แล้วก็เอาไปอัปเกรดให้ทหารราบด้วยนะ เออ แต่ตรงนี้ว่ายังไงครับเนี่ย อื้อหือ อย่างดุอย่างเดือดนะฮะ แล้วตรงนี้ Vulture โอ้โห เพิ่มอัปเกรด speed แล้วแบบวิ่งเร็วมากนะ ส่วนตรงนี้ base สามนะฮะ เสริมการป้องกันแบบแข็งแกร่งสุดๆเลยนะฮะ Command Center กำลังจะเสร็จนะฮะ จังหวะนี้นี่ฝั่งสีขาวเนี่ยเข้ายากแล้วนะ ถ้ามีแต่ Dragoon นะ เพราะว่า Dragoon เข้ามาก็จะเจอ Spider Mine ก่อนนะ แล้วก็โดน Siege Tank ยิงเข้าไปด้วย แถมเขามีบังเกอร์อยู่ตรงนี้อีกนะ แต่บังเกอร์เนี่ยไม่ไม่ไม่มีทหารนะ เออ โอเค ว่าไงฮะ Marine สามสี่ คนนี้เข้าบังเกอร์แล้วเรียบร้อยนะฮะ และณจุดนี้ ยังไงครับ อืม Terran Supply Depot กำลังมานะฮะ อ่า Missile Turret โอ้โห สร้างป้อมสอยเลยครับ เอามาสอยอะไรครับเนี่ย อ๋อ สอย shuttle นะฮะ คิดว่าน่าจะเอามาเพื่อสอยตัว Observer ด้วยนะเออป้องกันไว้ไม่ให้แบบ Observer มันเข้ามาอะไรประมาณนี้นะ สังเกตนะจะมีคนนั่งอยู่ตรงนี้นะครับใช่ครับอันนี้เขาจะเรียกว่า Operator นะ เป็นผู้ใช้งานนั่นแหละเออประมาณนี้นะ จริงๆตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามันเป็นป้อมที่มีคนนั่งอยู่เนี่ยสามารถที่จะยิงภาคพื้นดินได้นะแต่นี่มันเป็น mechanic เกมนะมันยิงได้แค่ภาคอากาศนะฮะไม่นับ <laughs> เออไม่นับภาคพื้นดินนะไม่งั้นมันก็จะ โอ พี เกินไปนะครับแล้วตรงนี้ฝั่งสีขาวมานะครับยิง barrack ไปนะ เคลียร์ spider mine อย่างอย่างที่บอกเลยนะฮะจังหวะนี้ต่อให้เคลียร์ spider mine ได้เนี่ยก็จะโดน siege tank ยิงอยู่นี่นะเข้าไม่ได้นะฮะแล้วก็เอารูนบีกดออกจากเกมไปแล้วนะครับโอ้โห เจาะไม่ได้นะฮะก็เลยขออนุญาต ไปเลยนะฮะทีนี้แล้วตรงนี้ฝั่งสีม่วงนี่มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาขึ้นอัปเกรดบวกหนึ่งด้วยนะ แล้วตอนนี้บวกสองก็กำลังมานะตรงนี้หรือเปล่าเอาไม่ใช่นะอันไหนวะอันนี้นะฮะแล้วตรงนี้มี Terran Academy มาแล้วนะฮะ โอ้โหแล้วคือถ้าอัปเกรดบวกสองเสร็จปั๊บนี่คือรู้เรื่องเลยนะ อย่างที่บอกนะ Dragoon เข้าไม่ได้นะฮะ สรุปชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ สามศูนย์ห้าศูนย์ พี พี ฝั่ง Terran สีม่วงนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ